สุดยอดเลย ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับเหล่าศิลปินจาก เอ เอฟ ด้วยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้โห วันนี้ป้ายไฟเยอะมากเรียกได้ว่าไฟแสงสีที่เต็มเลยอ่ะยังไม่พอครับผม เดี๋ยวเราเชิญอีกสามท่านนะครับ บนเวทีเลยครับผมขอเสียงกรี๊ดดังๆนะครับต้อนรับศิลปินจาก เอ เอฟ อีกสามท่านด้วยครับผม
เชิญเลยค่ะ
อ่าเชิญบนเวทีเลยครับ นี่แหละ โอ้โห คือ คุณลูกปัดครับ เราดูแล้วเนี่ยวัยใกล้เคียงกันนะ
อ๋อใช่ไหมคะเรา
เออ ได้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 
ได้อยู่เนาะ
อะไรนะครับฝั่งนู้นฝั่งนู้น โอ้โห ชื่อชื่อที่เราเอ่อจ้างไป ยี่สิบ บาทอยู่ตรงไหนครับ <laughs> ไม่เห็นมีเลย
เอ๊ะรู้สึกจะไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม และตอนนี้ศิลปินของเรานะฮะในมือของแต่ละท่านเนี่ยจะมีนี่กล่องของขวัญว้าว special เลยทีเดียวนะครับ จะมามอบให้กับคนพิเศษในวันนี้ ซึ่ง เมื่อก่อนที่จะเข้าหน้างานนะครับ มีใครที่ได้หย่อนชิ้นส่วนบ้างครับผม มีไหมไหมยกมือขึ้นหน่อยแล้ว อ่ามาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ ได้รับของรางวัลพิเศษจากเหล่าศิลปินของเรานั่นเอง
ค่ะ
เอาละครับตอนนี้
เดี๋ยวขอเชิญ
เรามาลุ้นกันเลยดีกว่า เริ่มจากคนไหนดีครับให้คนไหนจับก่อน
อ่า
อ่ะฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เอาคนไหนก่อน
อ่าจากฝั่ง
ให้
ฝั่งนี้
นู้นเลย
ให้น้องให้น้องซันนี่ก่อน
ก่อน
ครับผม
ฝั่งนู้นเลยครับพี่
โอเคค่ะ ทางนี้เลยค่ะ
อ่า
เชิญทางนี้เลย
มาลุ้นกันนะครับว่าผู้โชคดีจะเป็นใคร ได้รับของขวัญแทนใจจากน้องซันนี่
มาแล้วนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
อ่า ผู้โชคดีนะคะ ได้แก่หมายเลขค่ะ
หมายเลขหมายเลข
หมายเลขอะไรเอ่ย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
หมายเลข เอฟ แปด ค่ะ
เอฟ แปด ครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับหมายเลขเอฟ
อยู่ไหนเอ่ย
แปด ครับผมโชว์ตัวด้วยครับ
เชิญเลยค่ะ
อ่า อยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงไหนเอ่ยยกมือขึ้นหน่อยแล้ว
เดี๋ยวเชิญด้านหน้าด้วยเลยนะคะ
อ่าครับผมเชิญด้านหน้าเลยนะครับรับของรางวัลพิเศษ
เชิญรับของรางวัลเลยค่ะ
จากศิลปินของเรานั่นเองครับ นี่ ครับผมอ่ะจับต่อไปเลยดีกว่าครับผม อ่ะจับเลยครับจับเลยจับเลยเดี๋ยวเราจะประกาศประกาศนะครับผมพร้อมๆกัน <laughs> โอ้โหแบบตื่นเต้นก็อยากได้ <laughs> ลิ้นพันกันเลยเพราะว่าอยากได้ของรางวัลมากแอบจ้องตั้งนานแล้วเนี่ย <laughs> อ่า
เอ๊ะก็เอ๊ะ
มาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีวันนี้
เอ๊ะแอบเห็นหมายเลขแอบแอบแล้วเนี่ย
อืมมีของเราสองคนหรือเปล่าเอ่ยไม่มี <laughs> เพราะเราจับออกเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้นะฮะพิเศษเฉพาะแขกผู้มีเกียรติที่ในที่มาในงานนี้เท่านั้นนะครับ
มีสิ ใช่ค่ะ
อ่า ให้ประกาศเลยดีกว่าฝั่งนี้ผมเห็นแอบดูละ
เค หก ครับ เค หก
เค หก ครับ เค หก อยู่ไหมครับ เค หก เค หก เดินมารับของรางวัลได้เลยนะครับ อ่าขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะ
เดินมารับของรางวัลด้านหน้าได้เลยนะคะ
เค หกมาแล้ว เค หกมาแล้วอ่ะต่อเลยดีกว่าครับผม
ครับผมสำหรับใบนี้นะครับ ก็ใบให้ว่าเป็นเลข V ของเขาเองเลขอะไรเอ่ย สิบใช่ไหมสิบใช่ไหมแล้วก็ตัว M ครับ M สิบครับผม
อ่า เอ็ม สิบ ครับ เอ็ม สิบ
M สิบมีไหมเอ่ย
มีไหมมีไหมมีไหม เอ็ม สิบ ครับผมอ่ามาแล้วครับผมเอ
อ่ามาแล้ว
อขอแสดงความยินดีด้วยนะครับต่อเลยครับต่อเลย เอ็ม สิบ นะครับ โอ้โห
ฮัลโหล
พี่ พี่เขาจะขึ้นอ่า จะขึ้นมาบนเวทีเลยอ่ารับของรางวัลเลยนี่ครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ครับผม อ่ะต่อไปครับผมต่อไป
ค่ะ
ครับครับ
ฮะ
อ่ะใครก่อนใคร
โอเคครับ
โอเค
ก่อน
สุภาพสตรีก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ โอ้โห พี่ พี่พี่บอกว่าเป็นข่าวนี่เป็นความจริงใช่ไหมเนี่ย <laughs> นะอ่ะครับผมสุภาพสตรีครับ
L
L อะไรเอ่ย
L L อะไรคะ
L อะไร L
L อยู่ไหน L อยู่ไหน
L อะไร
L เจ็ดค่ะ
แอล เจ็ด ครับ แอล เจ็ด อยู่ไหมเอ่ย ยกมือหน่อยครับ แอล เจ็ด อ่ะมาแล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม นี่คือผู้โชคดีนะครับได้รับของรางวัลพิเศษจากศิลปิน เอ เอฟ ครับผม โอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ มีจับไม้จับมือกันด้วย
อ่ะ
ต่อเลยครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นแทน
ครับ A
อ่า
A สี่ครับ
เอ ซี โอ้โห กรี๊ดดังมาก
สกรีน
กรี๊ดดังมากฝั่งนั้น
ขออีกทีได้ไหมครับ ขออีกทีได้ไหมครับ
ขอ ขอแสดงความยินดีด้วยโอ้โหสุดยอดเลยพี่เขากรี๊ดแบบสุดตัวเลย พี่ก็ถูกหวยไหมเนี่ยอ่าเชิญเลยครับผมรับของรางวัลเลย นี่ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ อ่าครับผม
ค่ะ ขอให้คนสุดท้ายแล้ว
ต่อเลยต่อเลย
ก็ โต๊ะเดียวน้องแคทค่ะ
อ่า
L ค่ะ L สี่ค่ะ
แอล สี่ ครับผม
อยู่ทางด้านหลังค่ะ
อยู่ไหมเอ่ยอ่ามาแล้วนะขอแสดงความยินดีด้ว้ย
อยู่ไหมเอ่ย มาแล ว
ครับผมรับของรางวัลพิเศษนะครับจากน้องไอซ์
ไม่เห็น
และนอกจากนี้นะฮะเราก็ยังมีของรางวัลก็บอกว่าพิเศษอีกต่างหากเป็นรางวัลที่ใหญ่มากเพราะว่าเราแจกช้างไม่ไม่ใช่
ใหญ่ขนาดไหนคะ
<laughs> เป็นตุ๊กตาที่หลายๆท่านได้ดูบนเวทีเรียบร้อยแล้วอ่า
ใหญ่มาก
นี่
เราแจกเราแจกเราแจกอันนี้นะข้างหลังตุ๊กตาไม่ใช่
แจกน้องฮานะไปด้วย อ่า
เอามีใครอยากได้บ้างไหมคะเนี่ย
ใหญ่มาก
เอาใครอยากได้บ้างใครอยากได้บ้าง
ใหญ่จริง
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเร็วใครอยากได้ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย
ขอเสียงหน่อยสิ
โอ้โห กรี๊ดขนาดนี้อยากจะแจกทุกคนเลยทีเดียวครับผมแต่ว่าจะมีเพียงแค่หนึ่งท่านเท่านั้นนะ
ค่ะ
ครับผม
ครับที่ได้รับไป อาจจะให้ใครเป็นคนจับรางวัลดีฮะน้องไอซ์นะครับเป็นคนจับรางวัล
น้องไอซ์เนาะเป็นคนจับรางวัลเลยค่ะ
The winner
ลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
เดี๋ยวเชิญหมายเลขด้วยค่ะ
ได้รับน้องตุ๊กตานะครับก็เป็นลูกผสมนะผสมระหว่างแมมมอสกับแรด
ค่ะ เขาเลยออกมาเป็นน้องแรกใช่ไหมคะ
เป็นอะไรดีเป็นอะไรดีเป็นอะไรดี
หมายเลขอะไรเอ่ย
เอออะไรนี้เสียงดังเลย และแล้วความกดดันก็มาอยู่ที่น้องไอซ์
และ เลขที่ออกได้แก่ ทัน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 
ทันทันทั น
แดด
เออเออ พอแล้วครับพอแล้วครับยาวไปแล้ว
เลขที่ออกได้แก่ N เจ็ดค่ะ
เอ็ม เจ็ดครับ ว้าวว้าวขอแสดงความยินดีด้วย อยู่ตรงไหนเอ่ย เอ็น เจ็ด เชิญบนเวทีเลย เชิญบนเวทีเลยนะครับผมเราจะถ่ายรูปกันแบบ Exclusive เลยทีเดียวครับกับเราศิลปินนั่นเองอ่ะ เชิญเลยครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับตุ๊กตาน้องแรกนะฮะน่ารักเลยทีเดียว
เชิญนั่งบนเลยค่ะ น้องแรก
เขาบอกมา
ค่ะ
จริงๆผมนึกว่าเป็นแมมมอสนะเนี่ย ครับผม
ดูไปดูมาก็แล้วใช่ไหมคะ
อ่าแล้วก็ยังมีลายเซ็นนะครับจากเหล่าศิลปินด้วยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยกับผู้โชคดีของเรา
ครบทุกท่านเลย
นะครับผมขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับให้กับผู้โชคดีของเราด้วยครับ
ขอบคุณมากครับผม
เย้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  ครับ และนี่นะฮะก็คือของขวัญแทนใจนะครับแล้วก็ความสุขนะฮะที่เหล่าศิลปิน เอ เอฟ ได้มามอบความสุขให้กับเราในที่แห่งนี้นั่นเองขอตัวแทนหนึ่งท่านครับผมฝากผลงานหน่อยแล้วกับแฟนๆของเรา
ค่ะ ค่ะ ขอตัวแทนค่ะ
ใครก็ได้ครับใครก็ได้หนึ่งท่านครับผม
ครับก็ ให้ไอพูด
อะไรกันเนี่ย
เอ๊ะ
ก็ขอฝากผลงานของพวกเราทั้ง หก คนเลยนะคะ ก็ตอนนี้ทุกคนมีซิงเกิลออกมาปล่อยเรียบร้อยแล้ว ก็อยากให้ติดตาม เอ็ม วี ที่ดูได้แล้วตอนนี้ก็นาทีนี้ก็มีของเอิร์ธกับไอซ์นะคะ แล้วก็ที่ยังไม่มีออกมาเนี่ยก็ให้เราติดตามกันรับรองว่าภายในปีนี้แน่นอน
อ่า
รอติดตามนะ
ก็รอติดตามกันภายในประมาณเดือนนี้แหละอาจจะเป็นใครสักคนนะคะ ใครที่รอดูอยู่ก็อยากให้ติดตามกันต่อไป แล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดเพลงของพวกเราของ Jim No โฟร์ Share นะคะ แล้วก็เร็วๆนี้พวกเราก็จะมีมินิคอนเป็นของตัวเองกันแล้ว ก็ของใครบ้านไหนบ้านไหนก็อย่าลืมติดตามของพวกเรากันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังให้กับเหล่าศิลปินจาก เอ เอฟ เก้าด้วยครับ
เสียงดังฟังชัดน่าดู
เออ